และต่อเนื่องเลยนะคะ เราจะไปพบกับหมายเลข 16 ค่ะ แทมมี่ อัญชาลิกา ณ พัทลุงค่ะ
ไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ครับ
ทางนี้นะลูกนะ ฝั่งนี้ได้นะ Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice: 1, 2, 3, 4.
ฮัลโหล test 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 วันนี้จะมาขายของไลฟ์สดนะคะใน TikTok จ้า โอเคเอาเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย โอเคติ้งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ รอคนดูเข้ามาก่อนนะคะ ตอนนี้40,000คนแล้วค่ะ 40,000 50,000นะคะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลย วันนี้ใครอยาก F ของนะคะ ทุกคนจะอยู่ในช่วง moment ดีของเทมี่ในเวที The Presenter Idol Thailand นะคะ เป็นเวทีที่โอ้ยประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ น่าจดจำมาก ๆ เลย ส่วนสาว ๆ คนไหนนะคะที่อยากมีอนาคตนะคะ ในวงการบันเทิงต่างๆนะคะ หรือว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็ได้ทำศัลยกรรมกับธีรพรคลินิกนะคะ ก็มาสนใจก็มาสมัครปีหน้ากันนะคะ โอเค ถามคำถามอะไรก็ถามได้เลยนะคะ โยและนี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนงงอะไรเงี้ยโอเคทำไมพี่ทัมมี่ถึงสวยจังคะ อ๋อจะบอกว่าความสวยเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งภายในและภายนอกเนาะสวยจากภายนอกเนี่ยเราก็ต้องมีการทำศัลยกรรมกันบ้าง จิ้มนงจิ้มหน้าเติมนู่นเติมนี่ ก็ทำมี่ก็ทำตามานะคะทำตาสองชั้น แต่ตอนนี้คือตาสองชั้นเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะว่าอายุเพิ่มมากขึ้นตาก็แบบว่าตกหย่อนคล้อยนะคะ นี่ถ้าใครอยากจะทำตานะคะ แนะนำเลยที่ธีรพรคลินิก โดยอาจารย์แพทย์หมอชลทิศนะคะ เก่งมากเรื่องทำตานะคะ คือแผลเล็กนะคะ สวยไวพรุ่งนี้ตื่นมาทำงานได้ต่อเลยนะคะ แล้วก็สิ่งอย่างที่สองนะคะ สวยจากภายนอกนั่นก็คือนี่ค่ะน้ำหอมชามส์ค่ะ มีทั้งหมด 4 กลิ่นด้วยกันนะคะ เทียบเท่า counter brand ได้เลยกลิ่นเนี่ยอยากให้ทุกคนได้มาดมกันใกล้ๆมากเลยนะคะ มี Love of Charm Secret of Charm
โย และนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
โอ้โห เพลงมา
ไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจ
แล้วก็มี Blue Sky นะคะแล้วก็มี
ฟังนะกว่า
Scene of Sexy Richie นะคะ นี่คือความสวยจากภายนอกค่ะ แล้วก็ความสวยจากภายในนะคะ ผิวพรรณเนี่ยต้องดูแลค่ะคอลลาเจน Revital นะคะ แล้วก็มี 2 อย่างนะคะ อันนี้เป็น jelly mix นะคะ เป็นคอลลาเจนบวกดีท็อกนะคะ ตัวนี้เนี่ยกินแล้วอยู่ท้องเป็นนุ่มๆเป็นเจลลี่นะคะ กินง่ายไม่คาว แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะเป็นคอลลาเจนกรอกปากซึ่งแปลกมาก เราอยากให้ทุกคนได้ลองกันรสชาติดีมากๆนะคะทั้งสองตัวนี้อาจจะกินเช้าหรือจะกินเย็นก็ได้นะคะ วันละสองซองรับรองได้ผลแน่นอนค่ะ ก็อยากจะเนี่ยโอเคอ่ะได้ใคร F อะไรกันไปแล้วบ้างเนี่ย โอ้โห
สาวพวกกู make it loud ไปให้มึงได้ยินและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดโอเคธรรมดา
รีบเลยรีบเลยนะคะ ราคาเนี่ยไม่แพงนะคะตอนนี้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย ๆเลยนะคะ ทุกตัวผลิตภัณฑ์นี้นะคะ น้องๆนักศึกษานะคะอยากแนะนำให้
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ต
ขอบคุณค่ะ และนี่คือความสามารถพิเศษของหมายเลข 16 แทมมี่ อัญชลิกา ณ พัทลุง